ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม สายๆวันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำดอกกายนะฮะก็เป็นหมายสูบเล็ก แต่ว่าเลี้ยวเข้ามาด้านขวาไอ้ที่ลงคลิปก่อนนู้นอยู่ด้านนู้นนะคนเยอะ วันนี้วันที่1 พฤษภาคมนะฮะวันแรงงานคนก็จะเยอะหน่อย วันนี้พามา5ชุดนะฮะชุดใหญ่ก็เอามาอยู่แต่ว่าน่าจะลงแค่นี้แหละ พอดีมาถึงเมื่อกี้เห็นน้าเขาคันพุ่งพอดีนะ ยี่สกแว้นก็เลยเลือกลงตรงนี้แหละ แถวๆนี้แหละมีช่องอยู่พอดีระหว่างกลางแพนี่แหละแพก็เยอะนะช่วงนี้ ปั้นเหยื่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาลงเหยื่อชุดแรกกันตอนนี้ก็กี่โมงแล้วหนูดูดิ
9:30
9:30นะฮะเหยื่อชุดแรก มาลุ้นกัน มาแล้วท่านผู้ชม หันมาอย่างนี้หน่อย เอาเตรียมสวิงให้หน่อย
เก็บไว้ดีๆ
ดูใกล้ๆ โอ้ยขาด เลย ปากติดปากปลา รูปดิ รูปของนักเกมนี้ แน่นอนเกมรำรวมดีๆ เหยื่อชุดแรกนะตั้งสาย เสร็จ ดึงคันไหลเลย เก็บก่อน
เอาล่ะพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะ
เรน
แม่จะได้เริ่มพูดเรื่องสำคัญสักที
กินอะไรอ่ะ
ทรัพย์สินที่เป็นเงินสดและทองคำทั้งหมด
ชิมเหรอ
25 ล้าน แม่ยกให้เป้แล้วก็
มาแล้วครับน้องนิน แต้มแรกของเรา เกือบบ่ายสองแล้วมั้งนี่ ว้าว ปลาไม่บอก
150นะ ไม่ดวงก็มึงนี่จะกะสิมึงหมด ถ้าไม่บ่ให้ดวงไม่ติดไม่ให้เนาะ มันไม่ให้ดีเลย บอกมาแล้วไม่ให้ดวงเลย ให้ดินน้อยเนี่ย ไม่มาเลย
โอ้ แต้มสองตามมาติดๆท่านผู้ชม
โอ้ยยัง200
เข้าแล้ว ถึงแล้ว
มาแล้ว
ไปอีกหนึ่งครับท่านผู้ชม ลืม โอ้กล้องกูไปแล้วตีลังกา มาแล้วท่านผู้ชม สวย มาอีกหนึ่ง สวยเลย ลมมันเริ่มนิ่งไง ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ 5:15 น.แล้วก็เก็บเบ็ดเก็บอะไรหมดแล้วนะ ปลาก็ยังมีเล็มๆอยู่เรื่อยๆนะปลาตะเพียน ถ้าอยู่ต่อปลานิลก็อาจจะมีนะไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่ได้มานานแล้วเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะ ยี่สก1ตัวแล้วก็ปลานิลตัวสวยๆประมาณไซส์เกือบครึ่งโล2ตัว แล้วก็ไซส์แว้นๆ2ตัวนะ เหยื่อรำรวมดีนะฮะ สนใจก็สั่งได้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ฮะขอบคุณครับ
เพราะว่าทำหลังบ้านไว้แคบเกิน หน้าห้องทำไว้ให้กว้าง